สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำซุปมะเขือยาวค่ะ เดี๋ยวเรามาย่างมะเขือยาวกันก่อนนะคะ ก็เปิดเตานะคะ แล้วก็ ใส่น้ำลงไปนะคะ นิดเดียวพอค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราปิดฝาไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ใส่น้ำนะคะ จะทำให้เขาสุกเร็วขึ้นค่ะ พอเขาสุกด้านหนึ่งนะคะ เราก็กลับด้านค่ะ ถ้าเขายาวไปนะคะ เราก็สามารถตัดเขาได้ค่ะ ตอนนี้เราก็ย่างมะเขือยาวเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นมาได้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาคั่วหอมแดง กระเทียมแล้วก็ พริกจินดาแดงกันค่ะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เปิดเตา ใส่น้ำนิดนึงค่ะ เราก็จะคั่วไปเรื่อยๆนะคะ การใส่น้ำนะคะ ก็จะเป็นเคล็ดลับนะคะ ทำให้เขาสุกเร็วขึ้นค่ะ ตอนนี้น้ำเขาก็แห้งหมดแล้วนะคะ เราก็จะคั่วต่อไปอีกแป๊บหนึ่งค่ะ ให้เขามีความไม่ไหม้นิดๆนะคะ พอเขาเริ่มมี ติดไม่ไหม้นะคะ เราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ แล้วก็คนต่อไปอีกแป๊บหนึ่งค่ะ ตักขึ้นได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาแกะเปลือกของ เอ่อ มะเขือยาวกันค่ะ ถ้าเขาสุกนะคะ เขาก็จะแกะง่ายค่ะ ดึงออกมาได้สบายๆเลยค่ะ เราตัดส่วนหัวเขาออกไปแล้วนะคะ เรามาเริ่มตำกันเลยนะคะ ใส่กระเทียมหอมแดงแล้วก็พริกแดงจินดาที่เรานำไปคั่วนะคะ ลงไปค่ะ ต่อไปนะคะก็จะใส่มะเขือยาวนะคะ ที่เรานำไปย่างค่ะ ต่อไปเราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะก็จะเป็นผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็ต้นหอมซอยค่ะ แล้วก็ชิมรสชาตินะคะ แล้วก็ปรุงเพิ่มได้ค่ะ นี่นะคะ ซุปมะเขือยาวของเราค่ะ จะออกเค็มนำนะคะ หวานนิดๆค่ะ ทานกับไข่ต้มข้าวเหนียวแล้วก็ผักสดนะคะ อร่อยมากค่ะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ